ผู้ต้องหาสองคนตามหมายจับคือนายวันเฉลิมพวงแก้วอายุ สามสิบ ปี ถูกจับในข้อหาฉ้อโกง โดยแสดงเป็นบุคคลอื่นและนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ อีกคนหนึ่งคือนางสาวจุรีพรดวงชาติ อายุ สิบแปด ปี ข้อหาฉ้อโกง และนางสาวพัชราปิวพงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์ก็ถูกออกหมายจับไปด้วยนะคะ พฤติการของขบวนการนี้นางสาวจุรีพรจะเป็นเจ้าของเลขบัญชีธนาคาร เป็นบุคคลที่จริงๆถูกขึ้นบัญชีดำฐานหลอกลวงผู้เสียหาย ให้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารหลายท้องที่ ในลักษณะจะหลอกลวงด้วยการเข้าไปหาดูข้อมูลของผู้เสียหาย ว่ามีคนไหนที่สั่งซื้อของผ่านทางอินเทอร์เน็ตบ้าง อย่างเช่นพวกสินค้าที่เขาดูนะ พวกล้อแม็กซ์รถยนต์ สั่งซื้อทองคำเดี๋ยวนี้ทองคำสั่งซื้อผ่านทาง Facebook กระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าอื่นๆที่มันดูมีมูลค่า ทีนี้พอเจอว่าผู้เสียหายสนใจจะซื้อสินค้าแบบไหน เขาก็จะไปดูว่าอะอย่างเช่นคุณธีรเดชไปสอบถามหาซื้อล้อแม็กจากร้านนู้นร้านนี้ เขาก็จะปลอม Facebook ขึ้นมาเลียนแบบเพจสินค้าจริง จากนั้นก็ใช้เพจปลอมเนี่ยค่ะทักไปยังผู้เสียหายผ่านทางกล่องข้อความ Messenger หรือทักไปทาง ไลน์ สมมุติว่าคุณแจ้งไปในคอมเมนต์บอกว่าคุณติดต่อมาเบอร์นี้ไลน์นี้ เฟซปลอมก็จะแจ้งไปเลยทักไปเลยแจ้งบอกว่ามีสินค้านะที่คุณธีรเดชสนใจ พร้อมทั้งแจ้งราคาให้ผู้เสียหายทราบด้วย ผู้เสียหายไม่รู้ว่าเป็นเฟซปลอม ตกลงซื้อสินค้าปั๊บก็หลอกให้โอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเข้าไปในบัญชีธนาคารของนางสาวจุรีพร แล้วก็ใช้กลวิธีไม่ได้ทำบันทึกช่วยจำค่ะ เพื่อให้ผู้เสียหายโอนเงินจำนวนมากเข้าไปอีก อุ๊ยยังไม่ได้โอนเงิน ไม่มีหลักฐานเลย โอนเงินเข้ามาใหม่ โอนเงินเข้ามาซ้ำ ผู้เสียหายก็โอนเงินไปนะคะ หลังจากนั้นก็มีการโยกย้ายไปยังบัญชีอื่นค่ะ จนพบว่ามีการถอนเงินออกไปจนหมด
ครับก็พบว่ามีการเปิดบัญชีในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ ก็เลยต้องร่วมกันสืบสวนจนทราบแหล่งหลบซ่อนก่อนที่จะ เข้าทำการจับกุมนะฮะในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์พร้อมกับมีการตรวจยึดของกลางเป็นเงินสดจำนวน สี่แสนห้าหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท สมุดเงินฝากธนาคารพร้อมกับบัตรเครดิตจำนวนหลายรายการโทรศัพท์จำนวนหกเครื่องแล้วก็ซิมการ์ดโทรศัพท์ถึงสิบสี่ซิมนะครับ คือว่าผู้ต้องหานี้ได้ให้การรับสารภาพว่าได้ทำการเปิด Facebook ปลอมมาหลอกลวงผู้เสียหายหลายครั้งแล้วครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะได้เงินสดไปจำนวนมาก รวมมูลค่าที่หลอกลวงไปประมาณนะฮะสี่ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงแจ้งข้อหาพร้อมกับมีการจับกุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวน แล้วก็เจ้าของหมายจับรวมถึงทำการรวบรวมหลักฐานพยานเพื่อส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.สอยดาวจังหวัดจันทบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็ต้องเตือนกันฮะคนซื้อของในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการครับคือว่าเก็บเงินปลายทางถ้าเกิดว่าเขาไม่มีก็พยายามพิจารณาดีๆถ้าเกิดว่าบางทีแบบเก็บเงินปลายทางฮะก็เจอสินค้าที่ไม่ตรงปกก็มีเหมือนกันฮะทีนี้วิธีการตรวจสอบเป็นไงทีว่าคุณขอเขาให้ถ่ายคลิปเลยสดๆตอนแพ็คกล่องใส่ใส่ลงไปแล้วก็มาเทียบกันตอนถึงว่าเจอปลายทางแล้วแบบนี้นะครับ